Just hold me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ค่ะ แม่บ้านงานเข้าวันนี้นะคะ แล่ปลา ขนาดแบบว่า ใหญ่จนจะแยะจะแล่ไหวหรือเปล่า ขอดูหน่อยนะ แม่บ้านงานเข้า อึบ จะแล่ปลาให้ดูนะคะ ขอตั้งกล้องแป๊บ นี่คือเนื้อปลากระพง แต่ว่าแล่หางไปแล้ว จะแล่ตัว ซึ่งเขียงคงจะวางไม่ไหว เราก็ขอแล่กันแบบนี้เลยแล้วกัน ถ้ามีดธรรมดาไม่ได้ แนะนำว่าเป็นมีดเลื่อย มีดเลื่อย กระดูกแข็งมาก อันนี้เนื้อกลางตัวไว้ทำพวกสเต็กจะดีมาก แต่ว่าเอาสารไปครึ่ง ดูเสียง มีความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ตรงนั้น โอ้ย ไม่ไหวจริงๆ ใครมีเทคนิคการแล่ปลาสวยๆ บอกด้วยนะคะ ก็แยกค่ะ ตัวหนึ่งก็ต้องเอามาแยก อาจจะไม่สวยสักหน่อย โอ้ my god แม่บ้านงานเข้า แล้วก็แรงเยอะซะด้วย ต้องละลายน้ำแข็งไว้หน่อยเนี่ย แต่ไม่ต้องละลายเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หั่นแล้วมันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน อันนี้ขนาดดีฟรอสต์มานิดนึงแล้ว ในช่วงกระดูกนี่ต้องใช้มีดเลื่อย หลายอย่าง ได้ยินเสียงของกระดูกปลานะ เนี่ยส่วนนี้อาจจะอร่อย เป็นเนื้อที่ควรเอาไปทำสเต็กมากๆ ถ้าเนื้อหางก็เอาไปลวกจิ้มน่าจะดีกว่า ตัวนี้นะคะ 4 กิโล อุ้ย คงไม่ได้สเต็กแล้ว เพราะว่า <laughs> ตัดกระดูกไม่เข้า เป็นช่างไม้มาก่อน เท่านี้ก่อนนะคะ เริ่มไม่ไหวละ ลองดีกว่า แต่ข้อเสียก็ ถ้าเราสับลงไปเนี่ย ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้ก็อาจจะเละได้แต่ก็จะลองดูนะ มันก็ไม่ไหวไหมคะ โอ้ มันจะเละเลยแหละ ก็ขออนุญาตเป็นเลื่อยตามเดิมดีกว่า เลื่อยนะ เลื่อย แบบว่าเละเทะอะ งานเนี้ย โอ้เชฟกระทะเหล็ก ใครมีวิธีแล่ปลาที่แบบว่าง่ายๆนะ ก็แล้วทำให้เนื้อปลาที่มันดูแล้วไม่เละเทะกว่านี้ คอมเมนต์มาให้คำแนะนำเลยนะคะ อย่าแตกมากค่ะ ก็แบ่งเป็นถุงๆ ปลาตัวใหญ่ ยังเหลืออีกนิดหน่อย แต่ถ้าให้ดีคือนี่ <laughs> ก็ฉลาดเนาะ แทนที่จะทำอย่างนี้แต่แรก เอาไปย่างดีไหมเนี่ย ชิ้นแบบนี้เนาะ เราแบบย่างแบบนี้จะน่าจะ work กว่า เพราะว่า save เนื้อค่ะ save เนื้อเขาที่จะไม่เนี่ยเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย เสียดายเนาะ โอเค นี่เราก็แบ่งเป็นถุงๆละ แยกเนื้อหัวเนื้อตัว อันนี้เนื้อหางนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จบคลิป